ยันอุณาโลม อธิษฐานหลังจากไหว้ด้านในเสร็จก็มาขอพรตรงยันอุณาโลมครับ แผ่นที่สองประสบความสำเร็จกันหลาย
ตอนเนี้ยวัดมะขามโพงขึ้นฟีดอันดับหนึ่งเลย
เออใช่
ก็คือว่าใครเปิดไปก็เห็นเป็นวัดมะขามโพงเลย
แล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าใช่ไหม
ใช่ครับก็คือว่าตรงเนี้ย จะเป็นป่าช้าหมดเลยครับ
อืม พื้นที่ ความเชื่อความศรัทธา จึงพาทุกคนเข้ามา ณจุดแห่งนี้ ตรงนี้ก็คือ วัดมะขามโพง อยู่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เป็นโบสถ์ร้าง
ที่กำลังโด่งดังในโซเชียลใน ตอนนี้ครับทุกแพลตฟอร์ม ต้องมี ตอนนี้ประชาชน กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ ขนาดเย็นแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเย็นก็ยังมีคนเข้ามากันเรื่อยๆครับ อยู่ฝั่งโน้นจะเป็นลานค้าขายดอกไม้แล้วก็ อาหารการกินแล้วครับพื้นที่จอดรถตอนนี้ กำลังปรับปรุงพื้นที่ครับภายในวัด ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อดีตปราสาทเก่านะครับ ดูต้นไม้ ลมลื่นลมเย็นสงบครับถ้าว่ามีคนมานี่คือสิ สงบ เงียบดี อืม ประวัติหลายครับคนอธิษฐาน ขอพรผ่าน หน้าจอโทรศัพท์หรือถ่ายรูปไปกับอธิษฐานกับประสบความสำเร็จกันหลายครับ ถูกหวยรวยเบอร์ก็ว่ากันไปครับ เขาก็เลยดังในโซเชียลตอนนี้ก็เลยแห่กันเข้ามากราบไหว้ขอพรครับจุดด้านหน้าพระอุโบสถนี้ก็จะมีประวัตินะครับประวัติของวัดมะขามโพงให้ได้อ่านให้ได้ศึกษากันครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือคือ มีแห่งเดียวในพระนครศรีอยุธยาครับคือยัน อุณาโลม อยู่ในใบเสมาครับ มีสองด้านนะครับ ใบเสมานี่จะมียันอุณาโลมทั้งสองด้าน แล้วสิพากันไป ชมภายในพระอุโบสถกัน ตอนนี้เดี๋ยวพาเดินชม รอบๆพระอุโบสถกันก่อนครับ ตอนนี้จะเป็นผุพังตามกาลเวลา ส่วนจุดที่สองในของใบเสมาเนี่ยเขาบอกว่าขอแล้วจะประสบความสำเร็จกันหลายครับ ใบเสมาแห่งเดียวในพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้ก็จะผุพังไปตามกาลเวลา ตอนนี้คนก็ ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับ ดอกไม้เพียบเลย พวงมาลัย ตอนนี้จะเป็นอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถครับ โบสถ์หลังนี้จะไม่มีหลังคานะครับเพราะเก่าแก่แล้ว เดี๋ยวไปชมประวัติกันก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นวิหารนะครับ วิหารนี่เขาบ่เปิดให้เขาครับ ประตูชำรุด ให้แต่ว่าเปิดหน้าต่างให้เขาให้ชมได้ครับ เปิดหน้าต่างซองเข้าไป เป็นวิหารอยู่ข้างกันกับพระพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังแน่นภายในครับ เขามากราบไหว้ขอพรกัน เดี๋ยวชม ยันอุณาโลม จะมีอยู่สองด้าน ตอนนี้กำลังแน่นครับด้านใน ชมภายในวิหาร อืม จะมีพระพุทธรูปต่างๆครับ ตรงนี้จะเป็นวิหารนะครับ ภายในวิหาร ด้านหน้าประตูชำรุด ก็หลังคาชำรุดกันแล้วนะ ให้ไหว้ด้านนอก ตรงนี้จะเป็นประวัติวัดมะขามโพงนะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้น ในพศสองสี่สองห้าครั้งแรก ติดกับลุ่มน้ำ ป่าสักครับ อยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำป่าสัก เดินชมภายในกันต่อ ตอนนี้กำลังเดินทางมาบ่ขาดสายเลยครับ หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ไปชมภายในกันต่อนะครับ เสานี่จะเป็นหลังคาเก่า เสาหลังคาเก่า ส่วนตอนนี้หลังคาก็จะบ่เหลือแล้วครับ เหลือแต่เสา สามสี่ต้น อยู่ในโบสถ์ครับ ตอนนี้ผู้คนก็เข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชม องค์หลวงพ่อกันใกล้ๆกันครับ
นี่ก็จะเป็น
ขออนุญาตนะ
ความศรัทธาความเชื่อของบุคคลของแต่ละคน ที่มากราบไหว้ขอพรกันครับ ดูจากดอกไม้ ธูปเทียนและคนเข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามาบ่ขาดสายครับ ภายในพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ห้าองค์ห้ารูปครับ มีให้ชมด้านหลังครับ เก่าแก่มากครับ มีพระพุทธรูปอยู่ ห้ารูป เดินชมกันรอบๆกันเลยนะครับ นี่สาธุสาธุ เก่าแก่มากครับหลังคาก็บ่มี ผู้คนก็เข้ามาหนาแน่นกัน บ่ขาดสายครับ มาร่วมทำบุญกันเรื่อยๆครับ ชมกันจุๆไปเลย สาธุสาธุ ส่วนในโบสถ์นี่ก็จะมี ใครให้ ล่วงให้เสี่ยงโชคกันด้วยนะครับ โชคให้มากันทุกคนครับ
ตอนนี้ก็พังไปแล้ว ยันอุณาโลม อธิษฐานหลังจากไหว้ด้านในเสร็จก็มาขอพรตรงยันอุณาโลมครับ แผ่นที่สองประสบความสำเร็จกันหลาย ตามเจ้าหน้าที่ครับผม
อันอันนี้เขาจะนี่อันนี้เรื่องอะไรคะอันนี้ไม่เจอเลย
แล้วใครเป็นคน <coughs> จุดประเด็น
ก็คือว่ามีเพจของอยุธยาสเตชัน
อ๋อ
เขามาถ่ายทำเหมือนกับว่าเขาก็ไปรีวิววัดเรื่อยอะไรเงี้ยพวกสถานโบราณอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี้เขามาขอยอดขอยอดเกี่ยวงานเขา รอบแรกเขาได้หลักแสน
อ๋อ
คือว่าหลายแสนพอรอบสองก็คือว่าเขาได้หลักล้าน เหมือนกับในเพจเขาว่าคนเขาก็ตามอยู่แล้ว
เพจ เพจอะไรนะเพจอยุธยานะ
อยุธยาสเตชัน
อยุธยาสเตชัน
ครับวันนี้เขาก็วันนี้เขาก็มาแล้วก็มาไลฟ์สดที่นี่
อืม อ๋อวันนี้ใช่ไหม
ครับมามาตอนตอนช่วงประมาณสัก
ตั้งแต่เช้า
สี่โมงเช้าห้าโมง
อ๋อ
เพราะตอนเย็นจะเขาจะไป จะไปงานนครน้อยต่อในท่าเรือ
อ๋อ
จะมีถนนคนเดินในท่าเรือด้วยนะครับ
เออ
มีมีถึงวันที่หนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้พอเขาไปลงแล้วนี้แบบลูกเพจอ่ะก็ตามมาเรื่อยตามมาเรื่อย
ตามกระแสเนาะ
ครับแล้วทีนี้พอคนมาลงใน TikTok ก็ ตอนนี้วัดมะขามโพงขึ้น feed อันดับหนึ่งเลย
เออใช่
ก็คือว่าใครเปิดไปก็เห็นเป็นวัดมะขามโพงเลย
แล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าใช่ไหม
ใช่ครับก็คือว่าตรงเนี้ย จะเป็นป่าช้าหมดเลยครับ
อืม พื้นที่ตรงทั้งหมดเนี่ย
ครับเป็นป่าช้าทั้งหมดเลย แต่ว่าอย่างวัดอื่นก็จะปล่อยรกร้างแต่ว่าวัดที่นี่เขาเนี่ยครับพระอาจจะพัฒนาตลอด
อ๋อ อืม แต่ว่ายังไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีครับ
เออ
แต่บแต่เมื่อก่อนอาจจะมีฝังศพเด็กอะไรเงี้ย
เออเอาแล้วเขาบอกว่าอะไรนะที่ว่ามีแม่ชี ที่ว่าแม่ชีอยู่
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนอ่ะ เหมือนกับที่เนี่ยเป็น มานับมาว่ามาปฏิบัติธรรมมามาถือศีลกัน
อ๋อ
แต่รุ่นที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังนะครับ
อืม แล้วมีการฝังแม่ชีฝังอะไรอยู่ตรงนี้
ก็คือว่าเมื่อก่อนคือว่าเขาไม่ได้ฝังเขาใช้
อืม ก็ฝัง อืม โอเค จากการสอบถามเจ้าหน้าที่เข้ามาเมื่อกี้ ก็ได้ประวัติข้อมูลหลายๆอย่าง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ครับว่าสิ บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ว่าจะไปทางไหนต่อ เดี๋ยวตอนนี้จะไปกราบ หลวงปู่พินกันก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ